สวัสดีครับ ตอนนี้ก็นะครับนำทุกท่านมาชมนะครับ การหมกหน่อไม้นะครับ แบบสูตรโบราณก็ว่าโบราณเต็มที่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าใส่หมูไปด้วยนะครับ พอดีไปสวนนะครับ เมื่อวานเมื่อวันหยุดนะครับ ก็เลย เอาหน่อไม้นะครับ มาแล้วก็มาต้มนะครับ มาตำปรุงนะครับ แบบสูตรพื้นเมืองนะครับ ใส่น้ำปลาร้าเรียบร้อยนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็มีแต่ซื้อกินนะครับ รสชาติเป็นยังไงก็จะว่าจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ลองดูนะครับ ตอนนี้แม่บ้านกำลังหมกนะครับ <laughs> ไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงนะครับ คนทำก็เงื้องะนะครับ แต่ว่าคนถ่ายก็รู้อยู่นะครับ เพราะว่าแม่เคยพาทำนะครับ แต่เด็กๆนะครับ อันนี้ก็เลยปรุงดูนะครับ หน่อไม้นะครับ หน่อไม้บงนะครับ จากสวนยางนะครับ ห่อออกมาก็ตามที่เห็นนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะไปนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังนะครับ เพราะว่าเหลืออีก น่าจะได้ประมาณ 2-3 ห่อนะครับ ไม่เยอะนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ทุกท่านที่รับชมนะครับ รสชาติอร่อยไม่อร่อยก็ไม่ เดี๋ยวจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งอย่างที่ว่านะครับ ขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ